นี้นะครับเราก็จะมาดูรถกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับจากค่ายฮุนไดนะครับเรียกว่าฮุนไดเนี่ยเข้ามาทำตลาดอย่างจริงจังแล้วนะครับณตอนนี้บูธเนี่ยเรียกว่าใหญ่โตเลย และรถที่เราจะนำมาให้ดูกันในวันนี้นะครับแน่นอนครับ Stargazer นะครับรถมินิ MPV อีกหนึ่งรุ่นจากค่ายฮุนไดนะครับราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเรามาดูกันก่อนเลยครับว่า Stargazer เนี่ยความน่าสนใจที่เป็นมินิ MPV นะครับเรียกว่าเป็นรถยนต์มีทั้ง เจ็ด ที่นั่งและก็ หก ที่นั่งนะครับถือว่าเป็นมินิ MPV คันเดียวในกลุ่มของตัวมินิ MPV ในประเทศไทยที่จัดจำหน่ายอยู่นะครับเรามาดูในรุ่นที่เป็น หก ที่นั่งกันก่อนนะครับว่ามีความพิเศษและเป็นยังไงกันบ้างนะครับหน้าตาโดยรวมของ Stargazer เนี่ยจริงๆแล้วก็จะคล้ายๆตัว Staria นะครับที่เป็นรถตู้ของทางฮุนไดนั่นเองนะครับแต่คันนี้เหมือนย่อส่วนลงมาเนี่ยเส้นไฟด้านบนนะครับเป็น แอล อี ดี ลากยาวเชื่อมต่อกันนะครับด้านล่างก็เป็นไฟหน้านั่นเองนะครับกระจังหน้าก็เป็นแบบเป็น no back นะครับชายด้านล่างนะครับก็เป็นสีที่ตัดกับตัวสีขาวนะครับสีออกเทาๆ แล้วเป็นแนวด้านๆนะครับคือวัสดุโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคทีเดียวนะครับรถคันนี้ประกอบจากประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะครับด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นมินิ MPV รถในกลุ่มนี้มีอะไรกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าคู่แข่งโดยตรงเขาก็คือพวกกลุ่ม บี อาร์ วี Veloz Ertiga Xpander นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยขนาดตัวถังเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับล้อเนี่ยสิบหก นิ้วด้วยกันนะครับ สองศูนย์ห้า อาร์ ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับมีความเล็กพอดีกับตัวถังรถนะครับเพราะเครื่องยนต์คันนี้มันก็แค่เป็นบล็อก หนึ่งจุดห้า ลิตร ไม่มีเทอร์โบนะครับดังนั้นเนี่ยแรงม้าแรงบิดเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากแรงม้าก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนั่นเองนะครับมาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับจะเห็นได้ว่ารถเนี่ยไม่ได้สูงมากตัวนี้ก็จะเป็นแอบเป็นสีแบบ two-tone นะครับเพราะหลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัวรถก็เป็นสีขาวนั่นเองนะครับเรามาดูด้านท้ายรถกันครับไฟของเขานี่ไฟเรียงยาวเหมือนตัว T หรือเป็นตัวค้อนนั่นเองนะครับจริงๆโดยรวมเนี่ยเส้นสายต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่าการออกแบบของฮุนไดเนี่ยมันดูมีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้มีกล้องถอยหลังให้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองครับด้านในเป็นไงกันบ้างครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ แน่นอนคันนี้ก็ไม่ได้เป็นประตูไฟฟ้านะครับก็เป็นประตูปกติคันนี้เป็นแบบหกที่นั่งนะครับพื้นที่ด้านหลังนี่เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าพับเบาะแล้วจะกว้างขนาดไหน ภายในก็ถือว่าค่อนข้างกว้างทีเดียวนะครับเบาะเนี่ยถือว่าเรียบไปกับตัวรถนะครับ เปิดมาก็ยังมีช่องเก็บของด้วยเช่นกันนะครับจริงๆรถในกลุ่มนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับเพราะเบาะต่างๆเนี่ยจะมีเล้าอะไหล่อยู่ด้านท้ายรถนะครับก็คืออยู่ด้านใต้นั่นเองเนี่ยก็จะไม่ได้มีอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับช่องเก็บของพอร์ต ยู เอส บี ไม่มี power outlet อยู่ตำแหน่งตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับแล้วลองนั่งเบาะแถวหลังกันดูครับครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นเบาะหนังที่มันแยกชิ้นกันนั่นเองนะครับจุดที่มันแตกต่างระหว่างหกกับเจ็ดที่นั่งนี่ก็คือเบาะแถวสองนั่นเองนะครับก็คือเบาะเนี้ยจะเป็นเบาะแยกนั่นเองวิธีการเข้าเบาะแถวสองนี่ก็ พับตรงตำแหน่งตรงนี้ สลักล็อกเออปลดมาปุ๊บเข้าได้ง่ายทีเดียวนะครับ อืมเราพับขึ้น เอ้ย เบาะนั่งแถวสามนี่ถือว่าดีนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือผมเมื่อกี้ทดสอบกับ ซี อาร์ วี เลย คือคันนี้ ซี อาร์ วี นั่งชันเข่าอย่างนี้ แต่คันนี้คือนั่งเนี่ยเข่าเนี่ยอยู่ประมาณนี้ ถือว่านั่งทางไกลได้แน่นอนครับ แล้วเบาะเนี่ยมันปรับเอียงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ คือปรับได้เนี่ยปรับตั้งตรง หรือปรับเอียงสุด เฮ้ย ตำแหน่งนั่งมันดีนะครับ ผมว่ามันโอเคนะสำหรับเบาะนั่งแถวสามเนี่ย ถามว่าในกลุ่มรถมินิ เอ็ม พี วี เนี่ย ก็ต้องบอกว่านั่งได้สบายกว่า PPV ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะ เออ อันนี้ถือว่าดีครับ แล้วแอร์เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่ามันจะมีช่องแอร์ด้านบน อันนี้เหมือนเออร์ติก้า จริงๆ รถกลุ่มเนี้ยแอร์จะคล้ายๆกันนะครับ คือช่องอยู่ด้านบนเนี่ย ความเย็นทั่วถึงแน่นอน แต่ปรับความเย็นไม่ได้ แต่สามารถปรับแรงลมได้ อืม อันนี้ถือว่าโอเค ถ้าเราจะย้ายมานั่งเบาะแถวสอง อีกวิธีการหนึ่งถ้าบนเบาะแยกเนี่ย นี่ เราแค่เดินมา อืม ลองปิดดู นี่ตำแหน่งคือเบาะหน้าเนี่ยถอยมาสุด เบาะเราเนี่ยถอยมาด้านหน้า นี่ถอยไปด้านหลังก็ได้ พอมันเป็นหกที่นั่งเนี่ย แล้วเบาะมันแยกเนี่ย ผมมองว่าเบาะแถวสองเนี่ยมันทำให้นั่งแล้วรู้สึกมันสบายมากกว่า และทำให้เบาะแถวสามเนี่ยมันไม่อึดอัดด้วยเช่นกันครับ เนี่ยพื้นที่ยังพอมีเหลืออยู่ด้วย แล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้าเถิบมาข้างหน้าเนี่ย เนี่ยก็ยังเรียกว่านั่งได้นะครับ คือเบาะเนี้ยถอยค่อนข้างเยอะ คือโดยรวมเนี่ยผมว่าเบาะแบบหกที่นั่งนี่ work มากๆนะครับ เดี๋ยวลองอาจจะพาไปดูเบาะเจ็ดที่นั่งว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียว เฮ้ย อันนี้มีโต๊ะกินข้าวให้ด้วย นี่ อันนี้ถือว่าดีนะครับ ช่อง ยู เอส บี มีให้ถึงสองช่องตรงกลางนี้ มีช่องวางแก้วขนาดใหญ่ให้ที่ตำแหน่งประตูด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีตรงตำแหน่งตรงนี้ ดังนั้นเขาก็จะมีช่องตรงตำแหน่งประตูให้ด้วยนะครับ ครับผมในส่วนของผู้ขับขี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าดูมีความทันสมัยตำแหน่งต่างๆของที่นั่งผู้ขับขี่นะ ผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ เพราะหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ ที เอฟ ที นะครับ ก็คือเป็นดิจิตอลเลย แล้วปุ่มต่างๆพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับเข้าออกได้ขึ้นลงได้เนี่ยทำให้ตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยผมว่ามันโอเคนะ เพราะโดยตำแหน่งที่ผมนั่งเนี่ยผมถือว่ามุมมองต่างๆเนี่ยเคลียร์ในการขับขี่นะครับ อันนี้ถือว่าดี แล้วก็ตำแหน่งหน้าจอต่างๆเนี่ยคือเขาดูมีความทันสมัยนะครับ วัสดุต่างๆของตัวรถเนี่ยตกแต่งเนี่ยคล้ายๆโครเมียมแบบด้านนะ แล้วเนี่ยช่องเล็กๆเนี่ยเขาก็ยังแบบแอบเก็บของได้นิดหน่อยนะครับ คือเก็บเหรียญเก็บใบต่างๆเนี่ยที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ช่องด้านล่างนี่ก็สามารถเก็บของได้ มีไฟแอร์เนี่ยก็เป็นโซนเดียวนะครับ ก็คือปรับที่ด้านหน้าเท่านั้น ด้านหลังเนี่ยก็ปรับแค่แรงลมเท่านั้นนะครับ ตรงตำแหน่งนี้มีช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งช่อง Power Outlet หนึ่งช่อง ที่เก็บแก้วน้ำ ช่องเก็บต่างๆ มีโหมดการขับขี่ โหมดก็มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ โหมดครับ Eco Normal Sport แล้วก็ Smart นั่นเองนะครับ ก็โดยรวม สี่ โหมดเกียร์นี่ปรับที่ตำแหน่งตรงนี้ โดยรวมของ Stargazer เนี่ยครับ เราอาจจะต้องทดลองการขับขี่กันดูอีกทีนะครับ ว่าดีแค่ไหน แต่โดยรวมเนี่ยวัสดุการตกแต่งเบาะการนั่งต่างๆ มุมมองต่างๆของตัวรถเนี่ยถือว่าดีทีเดียวนะครับ ถ้าในภาพรวมณตรงนี้นะ ถือว่าตลาดนี้เนี่ยมีการแข่งขันที่สูงมากๆนะครับ เพราะตัวเลือกรถเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว Mini เอ็ม พี วี เนี่ย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องไปดูกันอีกทีนะครับว่าการขับขี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวแอบไปดูเบาะภายในแบบเจ็ดที่นั่งนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ภายในคันนี้นะครับก็เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะครับ เรามาลองดูกันนะครับว่าเวลาพับเบาะเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ พับตรงตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ อ๋อพับขึ้นลงก็เหมือนเหมือนกันนะครับ การนั่งอย่างที่บอกนะครับ คือเนี่ยลองพับขึ้นมา ขาติดไหมก็ไม่ติดนะครับ คืออันนี้ถอยมาสุดด้วย ไม่ได้ว่าถอยไปข้างหน้านะครับการนี้ถอยมาสุดแล้ว ก็ยังนั่งได้นะครับ คือเจ็ดที่นั่งอย่างที่บอก แต่จะบอกว่า หก ที่นั่งเนี่ยผมคิดว่ามันสบายกว่า เพราะว่าตำแหน่งตรงช่อง cockpit ตรงเนี้ยมันหายไป ดังนั้นเนี่ยหกที่นั่งเนี่ยจะค่อนข้างสบายกว่า เจ็ด ที่นั่งนะครับ แต่วัสดุต่างๆเนี่ยเรียกว่าเหมือนกันเลย ช่องวางแก้วน้ำแอร์เนี่ยตำแหน่งเดียวกัน อย่างอื่นก็ไม่ได้มีปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ เพราะโดยรวมเนี่ยรถแบบ เจ็ด ที่นั่งกับหกที่นั่งเนี่ยแตกต่างกันแค่แถวตรงกลางนี้เท่านั้นเองครับครับผมแล้วทั้งหมดนี้นะครับกับ STARGAZER นะครับเรียกว่าเป็นน้องใหม่กับ Mini เอ็ม พี วี นะครับราคาเริ่มต้นถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับกับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและจบที่ตัวท็อปของเขาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรียกว่าคันนี้ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆ เพราะด้วยเหตุผลอะไรความแตกต่างและน่าสนใจของเขานั้นก็คือตัวเบาะนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นในตลาดกลุ่มเดียวนะครับที่มีตัวเลือกแบบ หก ที่นั่งครับนอกนั้นเป็นแบบ เจ็ด ที่นั่งทั้งหมดนะครับดังนั้นคันนี้ทำให้ดูตัวรถน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับและการขับขี่เป็นยังไงกันบ้างเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า จะไหวไหมเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปลองทดสอบกันดูอีกทีนะครับแต่โดยวัสดุการตกแต่งต่างๆของตัวรถเนี่ยคันนี้ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียวครับยังไงวันนี้ผมก็ขอฝากเพจ Autospinn ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยครับ